คำถามต่อไปแล้วครับคุณหมอ
ค่ะ คำถามต่อมาไม่ได้บอกอายุนะคะ แต่คิดว่าอาจจะใกล้เคียงกันถามว่ามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกจริงๆ เน้นว่าจริงๆนะคะ ครั้งแรกจริงๆ แต่ไม่มีเลือดออก
ครั้งแรกจริงๆ
เกิดจากสาเหตุใด ทั้งๆที่ตอนเด็กก็ไม่ได้เล่นกีฬาโลดโผนอะไร แต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกแฟนเคยใช้นิ้วเข้าไปก่อนหลายครั้ง
อืม
อยากจะถามคุณหมอว่าอาจเกิดจากสาเหตุอันนี้ได้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ารูในเยื่อพรหมจารีเนี่ยถ้ามีการ สอดนิ้วเข้าไปบ่อยๆนะฮะรูก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
งั้นเวลาร่วมเพศกันจริงๆเยื่อพรหมจารีก็ไม่มีการฉีกขาดเพราะว่ารูมันใหญ่นะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะคนบางคนใช้ ผ้าอนามัยที่เป็นสอดเนี่ยชนิดสอดเนี่ย
อืม
ก็ขาดไปตั้งแต่
ก็บางทีมัน ก็เลยว่าเวลามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรขาดนะฮะ
อืม
ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุจากการใช้นิ้วเนี่ย คือเขาบอกว่าใช้บ่อยเนี่ย
ค่ะ
นะครับใช้บ่อยก็ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นสาเหตุ
อืม ฉะนั้นถ้าสมมุติใช้นิ้วมาก่อนเนี่ยตอนที่ใช้นิ้วเข้าไปก่อนหลายครั้งช่วงนั้นมันน่าจะมีเลือดออกมาบ้างไหมครับคุณหมอ
ไม่จำเป็นเพราะว่าเยื่อพรหมจารีมันยืดได้นะยืดได้เพราะถ้าเราค่อยๆทำมันยืดได้
อ้าวเหรอฮะ อ๋อ
อืม
นะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็มันเป็นปัญหาว่าไอ้รูของเยื่อพรหมจารีของคนแต่ละคนนี่ขนาดไม่เท่ากัน คนบางคนก็รูก็อาจจะเล็กนะฮะหรืออาจจะเป็นรูเล็กๆหลายๆรูก็ได้แต่
อ๋อ อืม
อืม
คนบางคนก็รูก็ค่อนข้างกว้างอย่างนั้นไอ้การฉีกขาด
อ๋อ
ปริมาณเลือดที่เสีย ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เลือดจะออกเฉพาะตอนที่เยื่อนี้ฉีกขาดเท่านั้น
ใช่ใช่
แล้วถ้าเยื่อฉีกขาดไปแล้วเนี่ย มันจะอักเสบหรือมันจะอะไร
ไม่แผลมันหายเองแผลมันหาย
อ๋อเหรอฮะ
อืม
เองถ้านอนไขว้ขาแล้วก็หนีบขาไว้สักระยะมันก็แผลก็จะหายไปเอง
อืม
นอกจากว่าฉีกขาดมากนะฮะเพราะว่าร่วมเพศกันรุนแรง
อ่า
บางครั้งเนี่ยเช่นการ ข่มขืนเนี่ยบางทีมันการฉีกขาดนั่นมัน มากจนกระทั่งบางครั้งก็ ลามไปถึงทวารหนักอย่างนั้นน่ะก็แน่นอน ก็เลือดก็จะออกมาก
โอ้โห
ก็ต้องมีการเย็บ
อืม